ไม่ได้สอนเลย
แต่
พร้อมหรือยังคะ
อันนี้ต่อก่อนมันจะเป็น แฟนสาม
พร้อมแล้วหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะลูก
อันนี้นับเป็นเหี่ย
หนึ่ง
ฟังคุณครูสิ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าไม่เจ็ดไหม
หนังสือมาเลยหัวนี้ใช่ไหมคะ หัวนี้หัวนี้นี่
อันนี้ทำแล้ว
ใครเด็กๆคนไหนเจอหน้านี้
หนึ่งหนึ่งเดือนเดือน
เลขเจ็ดอันไหน
บอกว่าอย่าเพิ่ง
เออ
แล้วอ่ะ
อืม
นี่ นี่
วู้
อื
ทำไมอ่ะ
ม
ใครเจอหน้านี้แล้วยกมือขึ้น
แล้วก็เจ็ดเนี่ย
อ่ะยกมือขึ้น
ตัวค่ะ
เลขหนึ่ง
ยกมือขึ้นดี
โอ้
ทีนี้นะคะ
อะไรอ่ะแม่
ลองมานับปลาไปพร้อมๆกันสิคะว่ามีปลาทั้งหมดกี่ตัว
เอียง
นับปลานับปลาหก
นับปลาพร้อมๆกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่
หนึ่ง ตัว
งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี
สอง สาม
ห
่ ห้า
เด็กเห็นช่อง
ห
นับ
ว่าง
ก
บอกคุณครูด้วยมีกี่ตัว
หกตัวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเห็นช่องว่างตรงนี้ไหมคะ เห็นช่องว่างไหมคะ
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ช่องนี้เขาให้เติมตัวเลข
หกไปเลย
ที่เรานับปลาได้กี่ตัวนะคะลูก
ลงจำนวน
เรานับ
เอาเลย
6ตัว
หกเขียนเลขหกไป
เลข 6หัวลงเขียนยังไงอ่ะดูน้ำตาลนะคะ
เขียนเลขหกตรงช่องเนี่ยหกหัวลง้
โอ น้ำหกค่ะ
ดูครูตาลเขียนเลขหกนี่
ดูน้ำตาล
หกหัวลง
เขียนเลขไม่ได้
นะคะ
เขียนเลขไม่ได้
เขียนด้วยวงหัวก่อน
เด็กๆเห็นเส้นบรรทัดไหมคะ
วงหัว วงหัวไป
จะมีเส้นบรรทัดอยู่2เส้น
ขึ้นไปหก
เส้นที่1และเส้นที่2เด็กๆเห็นไหมคะลูก1 2 เห็นไหมคะ
ไหน อุ้ยไม่ใช่ดิอย่างนี้ใจไหนแล้วลูกเลขหกอ่ะนี่เลขหนึ่ง
หางเลข 6 จากเส้นที่1 ด้านบนเอาดินสอไปแตะที่เส้นที่1 ด้านบนเลย
หนูต้องเขียนอ้อข้างล่างก่อน ไม่เห็นเนี่ยเราไม่ วนอย่างนี้เองกันไม่
ลากลงมา แล้วม้วนหัว
วงกลมๆแล้วก็ สูงสูง พอโอ้โห
เอาใหม่ 1 2
ได้แล้วอย่างนั้นถูกต้องเอาวงกลมให้ติดกันโอเคเลขหก เขียนแล้วเลขหก ที่ต้องทีหลังต้องให้
แบบ
ม้วน
อยู่ด้านบนแล้วก็ลาก
ถ้าใช้ก็ใช้ได้อยู่เลขหกลูก
แล้วม้วนหัว ปึ๊บ เดี๋ยวครูไปดูเพื่อนๆก่อนนะคะ
นี่เราต้องลากข้างบน ลากข้างบนปื๊ดแล้วก็ม้วนหัวใช่ไหม โอเคเดี๋ยวก่อนที่ นี่นับเป็นหกใช่ไหมเดี๋ยวตัวนี้หนึ่งตัว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวใหญ่เลยนะผม โยงเส้นเดี๋ยวจะอยู่เฉยๆกัน
หนึ่งสองสาม
ไอ้นับไป่
สี ห้าหกหนึ่งสอง
เก่ง
โอเค
รอก่อนที่เราอยู่ที่สอนอยู่ไหนคะ
ไหน หก หก
เพื่อนๆที่บ้านรอเพื่อนๆที่โรงเรียนก่อนนะคะ
หก
สอนเขียนตามรูปภาพที่เลขหกหัวลงเป็นยังไง
หกหก
เขียนที่หกหัวลงเป็นยังไง คะ ลากจากด้านบนลงมาก่อนแล้วพ้นหัว แล้วพ้นหัว พ้นหัวด้านไหนคะ
ลงมาที่แล้วหัว
เอาใหม่ลากแบบเมื่อกี้ลากลงมา
หัวอะไรลูก
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วยกมือขึ้น เสร็จแล้วยกมือขึ้น ที่ตรงไหนค่ะ เขียนเลขหัวลงกับน้ำตาลลงกระดาน
เก่งมาก
ถูกต้อง
เก่งมากนะ เก่งมาก เก่งมาก
ต้องพี่ชี้มานั่งก่อน นั่งที่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนั่งที่ดูหน้าต่อไป ดูหน้าต่อไปเลยนะคะลูก เด็กๆเด็กๆที่บ้านเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะลูก
เสร็จแล้ว
หน้าต่อไปเลย หน้านี้ค่ะใครเจอหน้านี้แล้วยกมือขึ้น
ไปเดินหน้าแบบธรรมดายกมือขึ้น ดูนะดูกระดาษ
บอกว่า ให้เด็กๆลากเส้นจำนวนรูปภาพนะคะที่ มีจำนวนที่เท่ากันนะคะลูก เด็กๆลองนับแก้วสิคะว่าแก้วมีกี่ใบ ดูบนกระดานนะ
นับแก้วนะ
1 2 3 มีกี่ใบคะลูก6 ใบเพราะฉะนั้นเราต้องหาจำนวนที่เท่ากับ6เดี๋ยวคุณครูน้ำตาลเขียนไว้ให้ก่อนว่าเราตอนนี้เรามีแก้วอยู่6ใบนะคะเด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะลูกครูน้ำตาลเขียนให้ดูก่อนว่าตรงนี้มีแก้วอยู่6ใบ เดี๋ยวครูจะช่วยจำนะคะตรงนี้มีแก้ว6ใบอ่ะต่อไปเด็กๆลองนับสิคะว่าแปรงสีฟันมีกี่อันนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีแปรงสีฟันเท่าไหร่คะลูก9อัน เดี๋ยวคุณครูน้ำตาลติ๊กไว้ก่อนว่ามี9อันจะได้ไม่ลืม มี9อัน เด็กๆแป๊บนึงนะคะเมื่อกี้หลุดใช่ไหมคะลูกเอาใหม่นะคะ เมื่อกี้มีแปรงสีฟันอยู่เท่าไหร่คะลูก
มีเก้าอา
ต่อไปเค้กมีกี่ชิ้นนับสิคะลูกนับ
นับหนึ่งก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง ห้าชิ้น
มีกี่
นั่นคือสูงมาก
ชิ้น มี5ชิ้นต่อไปดินสอมีกี่แท่งนับค่ะนับ1 2
สอง
3
สาม
4
สี่
5 6
หก
7
เจ็ด แปด
10มีกี่แท่งคะลูก มี 9แท่งเมื่อกี้เราเจออะไร
เก้า นี่ไงมีใครไหมอ่ะ
9 คะ เมื่อกี้เราเจออะไร9คะ
ไม่
เราเจออะไร
แม่เอาร้านนี้ให้หน่อย
เราเจอแปรงสีฟันมี9อัน
หนึ่ง สอง
อะไรนะจ้า
แล้ว
สาม
ดินสอ ลากเลย
สีฟ้ามา
พอแล้ว
เหมือนจากนั้นอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนกัน
ใช่เก้า
เราเจอแล้วเมื่อกี้จำนวนที่เท่ากันเราเจอแล้วแปรงสีฟันกับดินสอใช่ไหมคะ ต่อไปรูปอะไรคะ
รูปอะไรดูรูปอะไร
บอล
ดังๆดิ
หนึ่งสอง่
หนึ ง
สี่
สอง สาม สี
หก่
ห้า
ครับ
มีกี่อันคะ
ลูกบอก
หกครับ นั่นสิฟันสิ นั่นสิฟัน
อะไร
ย่าหนัก
อืม
แก้วมีกี่อันหก
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่
ห้า
ลากแก้วน้ำไปหาลูกฟุตบอล
โอเคแก้วน้ำ
บอล
กันจบ
เต่าลองนับดูค่ะเต่ามีกี่ตัวนะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สาม
โอ้ยแม่นี้อยู่เลย
ห้า มีห้าตัวเท่ากับอะไรคะลูก เท่ากับเค้กห้าก้อนเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆโยงเต่าไปหาอะไรคะลูก หา เค้ก
ชอบยาไปตัวแล้วนะคะ
แล้วเราเพื่อนๆแป๊บนึงนะลูก
ติดดื้อดัง
โยงเต่าไปหาอะไรคะลูกหาเค้กโยงเต่าไปหาอะไรคะลูก หา ไหนใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วดูการบ้านสองหน้าค่ะลูก การบ้านสองหน้า หน้าที่เท่าไหร่คะ38กับ39นะคะหน้าที่38อันนี้ง่ายมากเลยเหมือนเดิมเลยที่เราเคยทำไปใช่ไหมคะเขาให้ระบายสีตามจำนวนตัวเลขใช่ไหมคะ ตัวเลขที่หนึ่งเลขอะไรคะลูก
เลขอะไร
เราต้องระบายสีไปกี่ตัวคะลูก9ตัวเลขที่สองเลขอะไรคะ
นะ
เราต้องระบายกรองไปกี่อันคะลูก5อันต่อไปเลขที่สามเลขอะไรคะ 7เด็กๆต้องระบายรูปฟุตบอลกี่ลูกคะ
ลูก
7ลูกเก่งมากอ่ะส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆวงกลมตัวเลขตามจำนวนรูปภาพใช่ไหมคะวงแค่เลขเดียวใช่ไหมคะ เด็กๆนับจำนวนตรงนี้สิคะว่ามีกี่ตัวมีม้ากี่ตัวเนี่ยนับ1
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สามสี่ห้า
4
มีกี่ตัว
หกตัว
ตัวคะ5
ตัว
ห้าตัว
ตัว วงเลขอะไรคะลูก
ด้วยวงอะไรบอกดิ
วงลูกห้า
ห้า
นะคะ ทำเหมือนกันทุกข้อเลยเด็กๆนับก่อนว่ามีจำนวนรูปภาพเนี่ย
เลข
กี่รูปเด็กๆก็วงกลมตามจำนวนนั้นนะคะวง
สองสามสี่
เดียวเท่านั้นตัวที่ถูกนะคะ
ห้า หก เจ็ดแปด
วงเลข
ไหนใครเด็กๆคนไหนเข้าใจแล้วยกมือขึ้น
โอกาส
การ์ด
กลับไปบ้านเด็กๆทำเองนะคะลูกโอเคไหมคะนับจำนวนนะคะแล้วก็ค่อยวงกลมแล้วก็นับจำนวนแล้วก็ค่อยระบายสีนะคะลูกวันนี้ครูน้ำตาลไปแล้วนะคะลูก
สวัสดีค่ะคุณครูเลย
ค่ะ
ต่อไปค่ะลูก
บ๊ายบายด้วย
เดี๋ยวบายเอง
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
มาไป